ช่วงเช้าวันที่ 14 มกราคม 2566 พลตรีสิริพล ชินบุตร ผู้บัญชาการศูนย์การบินทหารบก ได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2566 ณ ลานหน้าตึกกองบัญชาการศูนย์การบินทหารบก ภายในค่ายสมเด็จพระศรีนครินทรา ตำบลเขาพระงาม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ซึ่งมีการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว การแสดงเครื่องบินเล็ก การแสดงของสุนัข การมอบของขวัญของรางวัลให้กับเด็กๆ มากมาย แต่ที่ได้รับความสนใจมากที่สุดก็คือการแสดงของอากาศยานแบบต่างๆ ซึ่งในวันเด็กปีนี้ได้ให้เด็กๆนะครับเข้าชมแบบใกล้ชิด มีเจ้าหน้าที่มาให้การอธิบายในขีดความสามารถของอากาศยานแบบต่างๆ และการจัดแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์นานาชนิด พร้อมกับได้มีการนำอากาศยานมาบินวนรอบบริเวณงานเป็นช่วงๆ และได้มีการเลี้ยงอาหารให้กับผู้มาร่วมงานในวันเด็กแห่งชาติฟรีอีกด้วย ขณะที่พลตรีสิทธิชัย คัตพันธ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 13 ได้เป็นประธานในการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 ณ ลานต้านยาเสพติด ภายในมณฑลทหารบกที่ 13 อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี โดยได้อ่านสารของนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่มอบให้กับเด็กๆ ในวันเด็กแห่งชาติในปีนี้ ดังคำขวัญวันเด็กที่ว่า รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่ความดี สำหรับในการจัดงานได้มีการแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับจิตอาสาพระราชทานให้กับเด็กๆ ได้ชมและก็ตอบคำถาม ซึ่งได้จัดรางวัลไว้ให้กับผู้ที่ตอบคำถามถูก และร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากทีเดียวครับ รวมทั้งได้มอบทุนการศึกษาให้กับครอบครัวของกำลังพลด้วย นอกจากนี้ยังได้จัดเกมและการแข่งขันที่ให้เด็กๆ ได้แสดงความสามารถกล้าแสดงออก ซึ่งเด็กๆ ที่เดินทางมาร่วมงานกัน ก็ได้รับของขวัญของรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านกันทุกคน สร้างความประทับใจกับผู้ปกครองและหนูๆน้องๆ เป็นอย่างมากทีเดียวครับ